มะปรางต้นละห้าร้อย สุดท้ายกลายเป็นมะยงชิด ชิมดู เฮ้ย ไอ้ที่มันยังไม่ปิไม่สุกเอ้ยที่มันไม่ค้างคืนโคตรของโคตรเปรี้ยวเลยว่ะ
ต้องทิ้งไว้หลายๆมือ
ต้องล่อให้มันสีสมสมโซกันสีแบบ สุกเต็มที่อ่ะ
มันบ่หล่นจากต้นง่ายได้พี่อย่าเฝ้าไปเด็ดมัน
อ้าวพี่ยานมันล้นลงน้ำ ไม่เป็นไรเรามีวิธี ทำแจ่ว ต้นละห้าร้อย ทิ้งได้ไงใช่ป่ะ ปลูกตั้งกี่ปีว่าเราปลูกกี่ปีว่าต้นเนี้ย ห้าปีได้ยัง
ได้แล้ว เขาให้มาเนี่ยไอ้พวกในหมู่บ้านน่ะ
อืมจิ
เขาไม่มีที่ปลูกเขาบอกเขาซื้อมาต้นละห้าร้อยอ่ะ
ฉันไปขุดกับใครวะเจ้านั้น จำได้ว่าฉันก็เป็นคนไปขุดมันอยู่ในรอง
โอ้ ย แกจะไปปลูกได้ยังไง
ไม่ใช่ไปขุดไปขุด ฉันเป็นคนไปขุดมา ไม่ใช่ไปปลูก
ไม่ใช่
ฉันนี่แหละ
เขาเอาใส่กระถางให้เราไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ฉันเป็นคนไปขุดเองมันอยู่ในรอง ต้นใหญ่แล้ว กะปิเคย
เสียดายมะนาวต้นต้นนี้เราไม่น่าไม่น่าอยู่ตรงนั้นน่าจะอยู่เป็นคู่กันเนาะ
ที่ยัง ที่เขาไม่ต้องตำเนี่ยเป็นแบบเนี้ย เป็นแห้งๆ
มะนาวพันธุ์ดีเราอะ
ต้นไหน
ต้นที่เราไปปลูกหลังบ้านตะเกียบนั่นแหละ
อ๋อ
มันน่าจะอยู่ตรงนั้นน่ะ
อุ้ยมันมืดทึบมันไม่โตไปไหนมาไหนได้หรอก
อยู่หลังบ้านตะเกียบได้ได้น้ำทุกวัน
อืม แต่กะปิมันก็เค็มแล้วล่ะนะใส่น้ำปลาสักน้อยนึงพอให้มันคนง่าย น้ำตาลไม่ต้องใส่มาหรอก นี่ แซ่บละทีเนี้ย เดี๋ยวค่อยกินดู ฉันเอียบ เอียบเกลือหัวปลาแซลมอนไว้นะน่ะเดี๋ยวซื้อผักนะออกไปเนี้ย ฉันจะนึ่งปลาแต่ฉันจะไม่นึ่งใส่กันหรอกฉันจะนึ่งปลาก่อนเอ้ยนึ่งผักก่อนเรียบร้อยแล้วฉันจึงจะนึ่งปลาทีหลังเผื่อแกจะได้กินผักมั่ง เดี๋ยวซื้อพริก พริกเอ็นที่เคยซื้ออ่ะฉันจะเอาไปตำน้ำพริกตำแจ่ว มาแล้วมั่งพวกแม่ค้าผักอ่ะ
มาแล้ว
ดูไม่ได้นี่ โอ้ยรถมันจอดเยอะแล้ว
มาแล้วนี่มันจะเที่ยงแล้ว
หลังบ้านเนี่ยพวกแม่ค้ามาเยอะแล้ว ชิมดูก่อน เอาชิ้นที่มันเคี้ยวๆอยู่นี่มันจะได้รู้รสว่าเปรี้ยวไม่เปรี้ยว โอ้โหมันอร่อยว่ะ สุดยอดเลยแก หากินยากเขาเอามาฝากเนี่ยไม่งั้นไม่ได้กินหรอก มีแต่กะปิธรรมดา อร่อยว่ะเฮ้ยไม่เปรี้ยวเลย แจ่มไปเลย
ยำมันไม่เปรี้ยวหรอก
อืมพอใส่กะปิใส่พริกแล้วไม่เปรี้ยวเลย
ใส่กะปิแล้วมันยิ่งหวานอ่ะ
อืม มันกลายเป็นอร่อยไปได้ไงวะ โอเค